สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆในการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Sony Vegas มาฝากกันค่ะ เป็นเทคนิคการปาดแสงนะคะ เทคนิคตัวนี้สามารถใช้ได้กับโลโก้ สินค้า หรือว่าตัวหนังสือต่างๆ ที่เรารู้สึกว่าต้องการเพิ่มลูกเล่น หรือว่าความโดดเด่นให้กับตัวนั้นนะคะ เทคนิคปาดแสงนะคะ ก็จะทำให้ดูวิ้งดูมีความเงา มีอะไรมากขึ้นนะคะ เทคนิคนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเทคนิคการปาดแสงนี้ทำยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม Sony Vegas ขึ้นมาค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ จะมีหน้าจอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองใส่โลโก้ดูนะคะ วันนี้เราจะทำเทคนิคปาดแสงโลโก้ดูนะคะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ ให้เรานำรูปภาพที่เราต้องการปาดแสงนะคะ มาใส่ในโปรแกรม วิธีการใส่นะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ Open เปิดไฟล์ที่เราต้องการจะทำรูปขึ้นมานะคะ เป็นไฟล์ตัวนี้นะคะ ทีนี้เราจะเพิ่มข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพื้นหลังให้กับตัวนี้ก่อน พื้นหลังนะคะ ไปตรงนี้ค่ะ คลิกแล้วก็ลากเข้ามานะคะ ใน layer นะคะ สมมุติว่าใครเปิดโปรแกรม Sony Vegas ขึ้นมาแล้วมันไม่มี layer แบบนี้นะคะ ให้เราคลิกขวานะคะ แล้วก็ไป Insert Video Track นะคะ มันจะมี layer เพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น layer หนึ่ง สอง สาม เรียงกันนะคะ พื้นหลังเนี่ยมันควรจะอยู่ layer สุดท้ายนะคะ ก็เอามาไว้ layer นี้นะคะ อ่า แล้วก็ layer ข้างบนจะเป็นตัวที่เราต้องการเป็นแม่แบบนะคะ เอามาวางไว้ก่อน อ่า ดึงมาให้มันเท่ากันนะคะ แล้วเราก็ Copy ตัวนี้นะคะ ไปไว้ข้างบนโดยการคลิกที่ไฟล์วิดีโอของเรานะคะ คลิกที่ไฟล์รูปของเรานะคะ กด Ctrl C นะคะ แล้วให้มาคลิกที่ layer ที่เราต้องการวางนะคะ กด Ctrl V ค่ะ อ่ะ มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้น แต่ว่ามันมีรูปสองรูปซ้อนกันอยู่นะคะ ตอนนี้ ให้เราไปตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำการ mark นะคะ จุดที่เราต้องการปาดแสงนะคะ มาตรงนี้ค่ะ ติ๊กตรงนี้เลย แล้วให้เลือกเป็นตัวนี้นะคะ เครื่องมือตรงนี้ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะคะ ติ๊กตรงนี้ไว้นะคะ จุดที่หนึ่ง อ่า แล้วเราก็ลากเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นแสงที่เราปาดนะคะ บางคนอาจต้องการความกว้างเพิ่มขึ้น หรือว่าเล็กลงก็ได้นะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ เราลองปรับดูก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ อยากให้ยาวขึ้นก็ได้นะคะ เสร็จแล้วให้เราหมุนนะคะ เป็นเฉียงๆนะคะ เอามาวางไว้ นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วไปตรงนี้ค่ะ เลือกตรงนี้ เลือกตรงนี้เป็น out นะคะ แล้วก็ใส่ค่าตรงนี้ สักประมาณ ยี่สิบ นะคะ อ่า แล้วมาดูในเฟรมเรานะคะ จะเห็นไหมคะว่ามันมีขอบขาวๆขึ้นมาแบบนี้ อ่า มีขอบขาวๆขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือจุดที่หนึ่งที่เรามาร์กไว้นะคะ ทีนี้เราจะทำจุดที่สองค่ะ สักประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ นำเมาส์มาติ๊กไว้ตรงนี้นะคะ ให้มันขึ้นลูกศรแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกลากค่ะ เอามาไว้มุมนี้นะคะ อ่า เราจะได้แล้วนะคะ ปาดแสง เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ให้ปิดตรงนี้ไปก่อนค่ะ เรามาลองเพลย์เล่นดูนะคะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะ เพราะว่าตอนนี้สีมันกำลังเท่ากันกับแม่แบบของเราเลย เราต้องไปทำการเพิ่มแสงให้เขาก่อนค่ะ อ่า การเพิ่มแสงนะคะ ไปตรงวิดีโอเอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะ เลือก Very Bright นะคะ กด เอฟเฟกต์ ตัวนี้นะคะ คลิกลากลงมาเลยค่ะ แล้วก็มาใส่ในไฟล์รูปภาพของเราที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นให้ว่าคุณสามารถอยากให้แสงมันเพิ่มมากกว่านี้ไหมนะคะ เราสามารถปรับอะไรต่างๆในนี้ได้เลย แต่ว่าอันนี้เราไม่ปรับนะคะ เราจะใช้ Original ของ เอฟเฟกต์ ที่เขาเตรียมมาให้เลย เราก็กดออกไปนะคะ ทีนี้เราลองมา play เล่นดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันยังไม่ smooth เท่าไหร่เนาะ เราอยากให้มันเบลอๆสักหน่อยนะคะ เราลองไปใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะ เลือกเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะ ความเบลอ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คลิกลากเข้ามาในไฟล์ของเรานะคะ อ่า มันก็จะมีบอกนะคะ อยากให้เบลอมากน้อยขนาดไหนนะคะ ลองปรับไปดูนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกปรับได้ตามใจชอบนะคะ ลองเล่นกันดูนะคะ มันไม่ได้ยากอะไรมาก อ่า แล้วก็กดปิดไปค่ะ ทีนี้เราลองมา play เล่นใหม่ดูนะคะ อ่า มันก็จะมีความเบลอมากขึ้นนะคะ ทีนี้การปาดแสงนะคะ บางคนเนี่ยอยากให้มันวิ่งเร็วกว่านี้ หรือว่าวิ่งช้ากว่านี้นะคะไอตัวแสงแสงวิ่งวิ่งเราสามารถเข้าไปปรับได้นะ ให้เราไปตรงนี้นะคะ เมนูนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นตรงที่เรา mark ไหมคะ ตรงนี้นะคะ คือจุดที่เรา mark ไว้ ถ้าเราต้องการให้มันวิ่งเร็วกว่านี้นะคะ ให้กดคลิกตรงนี้นะคะ ที่เรา mark ไว้ ขยับเข้ามาค่ะ ยิ่งใกล้เท่าไหร่มันก็จะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้มันวิ่งช้านะคะ ก็ให้เอาออกไปไกลๆเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เราลองทำให้มันวิ่งแบบเร็วๆดูนะคะ ลองเอาเข้ามาใกล้ๆดู ลองไปกด play ดูนะคะ อ่ะ เห็นไหมว่ามันวิ่งเร็วขึ้น อ่ะ ลองเปลี่ยนนะคะ เอาเข้ามาใกล้อีก อ่ะ มันก็จะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะทำให้มันสโลว์ดูนะคะ ยิ่งเอาออกไปเยอะเท่าไหร่ก็ อ่ะ ไว้สักประมาณนี้นะคะ เราก็ลองเพลย์ดู อ่า มันก็จะสโลว์แบบนี้นะคะ สวยงาม ทีนี้เวลาที่มันไปนะคะ เวลาที่มันปาดแสงไปแล้วเนาะ บางคนอยากให้มันปาดกลับมาด้วยนะคะ ทำยังไงนะคะ ทำยังไงนะคะ กลับมาที่ตรงนี้ค่ะ แบบเดิมเลย อ่ะ ตรงนี้คือจุดที่สองที่มันไปนะคะ เราต้องการให้มันกลับมาจุดแรกนะคะ มา mark ไว้ตรงนี้นะคะ ทำกดคลิกไว้เลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ลากตัวนี้มาค่ะ ลากมันมาไว้จุดแรกนะคะ ทีนี้เราลองไปเล่นดูนะคะ นี่มันไปแล้วนะคะ ไปแล้ว นี่ค่ะ ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง อ่า เพียงเท่านี้นะคะ เทคนิคการปาดแสงง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับมือใหม่ก็สามารถทำได้ ตัวนี้จะเพิ่มลูกเล่นให้กับวิดีโอของเราให้ดูน่าสนใจมากขึ้น ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับพวกโลโก้ หรือว่าตัวหนังสือที่เราต้องการเน้นนะคะ สินค้าต่างๆที่เราต้องการความวิ้งวิ้งเพิ่มขึ้นมา อันนี้เป็นลูกเล่นสำหรับวิดีโอที่ทำให้วิดีโอเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าจะมาสอนทำอะไร อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย